ญี่ปุ่นได้ทำคลิปสุขสันต์เทศกาลสงกรานต์โพสต์ลงในเพจสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย แล้วก็ทำออกมาได้แบบน่ารักตะมุตะมิมากเลยค่ะคุณผู้ชม และผู้แสดงก็ไม่ใช่ใครนะคะ คือท่านเอกอัครราชทูตโอตากะมาซาโตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ก็ได้นำทีมเจ้าหน้าที่สถานทูต พร้อมกับมาสคอตที่มีชื่อว่าน้องเมียคุเมียคุมาร่วมแสดงด้วย น้องเมียคุเป็นมาสคอตงานโอซาก้าคันไซเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ตรงกับวันสงกรานต์เมืองไทยของเราพอดีค่ะ และแค่เปิดคลิปนะคะ ก็ทำเอาซาบซึ้งกันไปเลยกับข้อความที่ว่า จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรง ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมา เกิดผลกระทบและความเสียหายอย่างมากในประเทศไทย สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำประเทศไทย ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอแสดงความห่วงใยไปยังผู้ประสบภัยพิบัติ และชาวไทยทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศญี่ปุ่นจะมีส่วนร่วมในการนำเอาประสบการณ์และความรู้ที่มีมาช่วยเหลือเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศไทย ประเทศญี่ปุ่นจะขอยืนเคียงข้างประเทศไทย ในฐานะเพื่อนแท้ในยามยากตลอดไป น่ารักและก็ใจฟูมากๆเลยนะคะสำหรับคำว่าเพื่อนแท้ในยามยากที่มีการไฮไลท์เอาไว้ด้วย ไปร่วมรับชมคลิปน่ารักน่ารักนี้พร้อมกันเลยนะคะ
ソンクランさあ楽しもう。ソンクラン苦しみ消そう。ソンクランソンクラン家族揃う。ソンクランソンクランみんなで祝おう。新年の祝い過去を忘れて愛を与えよう。すべて許そう。
悲しみ消え、清らかな水、力満たせ幸福。
สังวันสงกรานต์ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ตลอดปี ขอบคุณครับ
ソンクランソンクラン喜び今すべての夢叶えよう。
และสำหรับงานโอซาก้าคันไซเอ็กซ์โป สองพ พันยี่สิบห้า เป็นงานมหกรรมระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค ที่รวบรวมเกี่ยวกับเทคโนโลยี นวัตกรรม และก็วัฒนธรรมจากทั่วทุกมุมโลก มาไว้ในงานนี้งานเดียว ภายในงาน เอ็กซ์โป นี้นะคะ ก็ยังมีการจัดงานสงกรานต์ที่อาคารนิทรรศการประเทศไทย โดยท่านโอตากะมาซาโตะก็จะไปร่วมทำกิจกรรมด้วย คุณผู้ชมคนไหนไปงานนี้ก็อย่าลืมแวะมาแชร์ประสบการณ์กันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ และจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมานะคะทำให้เรายิ่งได้เห็นมิตรภาพของญี่ปุ่น เพราะรัฐบาลญี่ปุ่นได้มีส่วนสำคัญในการส่งผู้เชี่ยวชาญจากหลายแขนงเลย ทั้งผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงที่ดิน โครงสร้างพื้นฐาน การขนส่ง องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น หรือ เจ ไอ ซี เอ มาร่วมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการตรวจสภาพถนนและสะพาน หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในทันที ซึ่งก็ได้นำเสนอแนวทางในการตรวจสภาพถนนและสะพานหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ผ่านการบอกเล่าจากประสบการณ์ที่เคยก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้วหลายครั้ง มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทีมไทยของเรา โดยท่านโอตากะมาซาโตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ก็ได้มาเข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ด้วยนะคะ และทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็ยังออกมาโพสต์ว่า จะพยายามอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนและให้ความร่วมมือที่จำเป็น เพื่อให้ประชาชนชาวไทยที่มีสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพมาอย่างยาวนาน สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ด้วยความสบายใจโดยเร็วที่สุด ใจฟูไปกับการโพสต์ การแสดงออกของสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยกันไปแล้วนะคะ ลองมาดูจากฝั่งสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนกันบ้างนะคะ เป็นการโพสต์ที่เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์เหมือนกัน แต่ความรู้สึกของคนไทยเรานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เมื่อสามวันก่อนเขาก็ทำคลิปฉลองสงกรานต์ไทยออกมาเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้เขาตั้งชื่อว่าเทศกาลปล่อยน้ำแห่งตูเจียงเยี่ยนกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยค่ะ ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันนะคะ
其实今天我们来的表演是泰国舞蹈的。
คลิปฉลองสงกรานต์ที่สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้ทำออกมาในครั้งนี้นะคะ แม้ว่าเขาจะตั้งใจสื่อถึงมิตรภาพระหว่างจีนไทยมาช้านาน แต่ว่ากลับไม่สามารถเข้าถึงหัวใจของคนไทยได้เลย จากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ทัวร์ไทยของเรานะคะ ไปคอมเมนต์ฉ่ำๆใต้โพสต์นี้กันอย่างเป็นเอกฉันท์สะท้อนถึงความไม่อินกับคำว่าจีนไทยคือพี่น้องกัน สาเหตุหลักก็น่าจะมาจากหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สถานทูตจีนประจำประเทศไทยออกมาแสดงท่าทีเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ในขณะที่คนไทยต่างจับตารอดูท่าทีของฝั่งรัฐบาลจีน ว่าจะมีท่าทีรับผิดชอบกับกรณีตึกเต้าหู้ที่ถล่มเป็นผุยผงยังไง แต่สิ่งที่ทางสถานทูตโพสต์ออกมากลับเป็นโพสต์ยืดยาว ใจความหลักก็คือ พูดถึงการที่บริษัทจีนมากมาย มาลงทุนในไทยทำให้เกิดการจ้างงานหลายแสนตำแหน่ง ได้มาฝึกอบรมคนไทยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง และคำลงท้ายที่ดูเหมือนจะปกป้องบริษัทจีนด้วยกันว่า อย่าได้มาใส่ร้ายป้ายสี หรือบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบริษัทจีน โพสต์นี้แล้วก็ตามมาอีกหลายโพสต์เลยนะคะ ของสถานทูตจีนในประเทศไทย ล้วนแต่สร้างดราม่าจนกลับกลายเป็นชนวนสร้างความไม่พอใจอย่างหนัก จนทัวร์ไทยของเราก็จัดชำไปลงเพจสถานทูตจีนกันรัวๆ แบบไม่ได้นัดหมายเลยค่ะ ความรู้สึกของคนไทยในตอนนี้จึงยากที่จะอินไปกับคลิปอวยพร ขอให้คนไทยมีความสุขในช่วงเวลานี้ได้ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ